อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดหนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส โดยรวมทั้งภาคจะมีเมฆมาก ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮามาเบิงเรดาร์ล่าสุดกันเลยจ้า เรดาร์ที่หนึ่ง ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางความแห้งเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอภูเวียง อุบลรัตน์ น้ำพอง กระนวน ซำสูง บ้านไผ่ แวงน้อย พล จังหวัดขอนแก่น ชื่นชม เชียงยืน โกสุมพิสัย กันทรวิชัย กุดรัง บรบือ เมือง แกดำ วาปีปทุม นาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ห้วยเม็ก ยางตลาด ฆ้องชัย เมืองกมลาไสย ดอนจาน ร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ โพธิ์ไทร โพนทอง สมเด็จ เมือง ศรีสมเด็จ ขอโทษขออภัยค่ะ อำเภอเมือง จังหาร เชียงขวัญ ธวัชบุรี เสรภูมิ จตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด โพธิ์ศรีสุวรรณ เมืองจันทน์ อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ รัตนบุรี สนม โนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ โนนสูง สีคิ้ว สูงเนิน เมืองปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อัปเดตให้ในส่วนของเรดาร์ที่สอง สำหรับเรดาร์ที่สอง ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อน อยู่ในเขตอำเภอกาบเชิง ปราสาท ท่าตูม สำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ กันทรลักษ์ เบญจรักษ์ น้ำเกลี้ยง กันทรารมย์ โพธิ์ศรีสุวรรณ เมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ น้ำขุ่น น้ำยืน บุณฑริก โพธิ์ไทร เขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นาเชือก วาปีปทุม นาดูน บรบือ เชียงยืน เมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม จตุรพักตร์พิมาน ธวัชบุรี เสรภูมิ โพนทอง โพธิ์ไทร ทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ดอนจาน เมืองกาฬสินธุ์ ห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอกมลาไสย ร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เชียงขวัญ จังหาร เมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย เมืองจันทน์ ห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ โนนนารายณ์ รัตนบุรี สนม จังหวัดสุรินทร์ กันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ยางตลาด ฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ